เหยียนอยู่ผงะไปวูบหนึ่งแล้วปล่อยมือออกจากเธอ มือเธอเช็ดน้ำตาน้ำมูกป้ายไปบนเสื้อสูทที่เขาสั่งตัดเป็นพิเศษแต่เอามือเช็ดไปที่หนึ่งยังไม่พอใจก็เลยฝังใบหน้าถูไถไปมาถูจนเสื้อของเขามีแต่น้ำตาน้ำมูกรวมทั้งรองพื้นและลิปสติกก็เช็ดเอาไว้เป็นทางหลังจากทำจะหนำใจเธอก็ล้วงกระจกออกจากกระเป๋าถือพอเห็นก็ถึงกับสะดุ้งแววตาตัดพ้อขณะที่แต่งหน้าก็บ่นพึมพำคุณรู้ไหมว่าเมื่อเช้านี้ก่อนออกจากบ้านฉันต้องเสียเวลาแต่งหน้านานแค่ไหน แต่คุณมาทำให้ฉันร้องไห้จะพูดกันดีๆหน่อยก็ไม่ได้เป็นสามีประสาอะไรกัน เหยียนยู่ฟังแล้วปวดหัวจี๊ดขึ้นทันที จ้าวอันอันหลบหน้าหลบตา1 เดือนไม่ยอมพบหน้าใครเลยจนวันนี้เขาต้องมาดักจับที่งานเลี้ยงบ้านตระกูลถังสุดท้ายจ้าวอันอันยังใช้ไม้นี้กับเขาเส้นเลือดที่ขมับของเหยียนยู่เต้นตุบๆกว่าจะสงบลงได้ก็ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งแต่ก็ยังคงรู้สึกอึดอัดจนหายใจแทบไม่ออกเขาเหลือบมองเธอแวบหนึ่งเธอกำลังจดจ่ออยู่ที่การแต่งหน้าราวกับว่าเมื่อครู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในอกเหยียนยู่ยิ่งอึดอัดเข้าไปพยานไปพักใหญ่กระทั่งจ้าวอันอันแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยเหยียนยู่ที่นั่งงอนิ่งเงียบมานานก็ได้เริ่มเปิดปากเอ่ยตะล่อมจ้าวอันอัน คืนนี้กลับไปนอนที่บ้านเบื่ออยู่ในโรงแรมจะตายแล้วกลับบ้านก็ดีเหมือนกัน เธอพอจำได้เลือนรางดูเหมือนเธอจะหนีออกจากบ้านมาด้วยความโมโหภาพเหตุการณ์วูบไหวไปมา แต่เธอจำรายละเอียดอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ในสมองว่างเปล่าซึ่งเป็นบางครั้งบางคราวที่พอจะจำบางเรื่องได้ แต่ก็เลือนรางเหลือเกิน แต่มีเรื่องหนึ่งที่เธอจำได้อย่างแม่นยำต่อให้เธอลืมทุกคนจนหมดสิ้นมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ลืมก็คือเหยียนอยู่ไม่ใช่จำได้เพราะว่าทบทวนความจำจากรูปภาพแต่ตอนที่เธอตื่นขึ้นในสมองก็มีเหยียนยู่อยู่คนเดียวเท่านั้นเขาเหมือนแผ่นกอเอียะติดสนิทแนบแน่นในสมองของเธอจะแกะจะดึงอย่างไรก็ไม่ออก เมื่อทั้งคู่ออกจากห้องเหยียนยู่ก็เดินนำด้วยสีหน้าเย็นชาออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็วกลุ่มคนรักการชุบซิบยืนออยู่เต็มไปหมดดวงตาแหลมคมพากันมองมาที่จ้าวอันอันตั้งแต่เกิดเรื่องการจูบสถานเมืองนี้เป็นครั้งแรกที่เหยียนอยู่และจ้าวอันอันปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนพร้อมกันเมื่อครู่จ้าวอันอันพูดต่อหน้าทุกคนว่าเหยียนอยู่เป็นต้นตอของการทำแท้งอึดใจก็ถูกเหยียนยู่ลากออกไปขณะที่ทุกคนกำลังตั้งตารอดูฉากเด็ด พวกเขาก็ลุ้นระทึกไปกับจ้าวอันอันในเวลาเดียวกันด้วยนั่นคือเหยียนยู่เลยนะบุคคลที่ไม่ควรไปตอแยด้วยอย่างยิ่งเขาไม่ได้เป็นคนโกรธง่ายแต่ถ้าโกรธขึ้นมาจริงๆแล้วก็อย่าว่าแต่ตระกูลเจ้าเลยต่อให้เป็น10ตระกูลเจ้าก็ไม่สามารถปกป้องจ้าวอันอันได้ แม้ตระกูลเจ้าจะร่ำรวยแต่เทียบกับตระกูลเหยียนก็ห่างกัน180,000 โยชน์หากไม่ใช่เป็นเพราะจูบสถานเมืองเมื่อครั้งนั้นคู่นี้ก็คงไม่มีวันมาบัดบอกันได้ใน8ชั่วโคตรตามการคาดเดาของทุกคนเมื่อสักครู่จ้าวอันอันจะต้องร้องให้ฟูมฟายเพื่อขอให้เหยียนยู่ยกโทษให้แน่นอนแต่เหมือนจะไม่ได้ผลเพราะสีหน้าของเหยียนยู่ก็ยังคงเหม็นเบื่อเหมือนเดิม ทุกคนไม่กล้าพูดถึงเรื่องมั่วชั่วที่จ้าวอันอันเอ่ยออกมาเมื่อครู่ดังนั้นเลยเปลี่ยนหัวข้อไปพูดถึงเรื่องจูบร้อนแรงซึ่งไม่มีในสำคัญอะไรนัก จากนั้นก็มีบางคนถามอย่างเป็นสุขในความทุกข์ของคนอื่นอันอันคุณเหยียนคุยเรื่องอะไรกับเธอเหรอบอกให้เธออย่าไปตามตื้อเขา ใช่เปล่าจ้าวอันอันขมวดคิ้ว จากนั้นก็เริ่มแสดงบทบาทใหม่เธอแกล้งสะอิกสะอื้นเสียใจ พวกเธอทุกคนใจร้ายเมื่อกี้ฉันถูกลากเข้าไปในห้องเชี่ยวนะไม่มีใครมาช่วยสักคนพวกเธอรู้ไหมฉันเกือบถูกข่มขึ้นแล้วถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉันสู้สุดฤทธิ์ยอมตายดีกว่ายอมจำนน เหยียนอยู่ที่ยังไปได้ไม่ไกลถึงกับตัวแข็งเรื่องที่จ้าวอันอันพูดแทบไม่มีความจริงออกจากปาก การพูดเลอะเทอะแบบนี้ทำให้ทุกคนหมดความสนใจไปอย่างรวดเร็วนั่งเลือดวัวเอ่ยกับคนข้างๆว่าผิดใจกับเหยียนยู่เข้าให้แล้ว ฉันจะคอยดูสิว่าเธอจะตายอีท่าไหน จ้าวอันอันแกว่งแก้วไวน์ในมือตวัดสายตาทำท่าราวกับไม่ได้ยินจากนั้นก็หันกลับไปเสพสุขชีวิตยามราตรีท่วงท่าเหมือนนกยุงรำแพนหางสายตากวาดมองไปในฝูงคนชูลี่หายไปแล้วเซอเอาหัวแม่เท้าคิดยังรู้เลยว่าต้องไปกับเหยียนอยู่แน่จ้าวอันอันยกแก้วไวน์ขึ้นกำลังจะดื่มกลิ่นเหล้าเตะนาสิกประสาทก็รู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมา จากนั้นข้างกายก็มีคนเดินมาหาอันอันเธอเลื่อนสายตามองเห็นชายหนุ่มสูงโปร่งมีกลิ่นอายดอกกล้วยไหมผสมดอกหอมหมื่นลี้อายุประมาณ 25-26 ใบหน้าหล่อเหลาพร้อมด้วยดวงตากระจ่างใสจ้าวอันอันอึ้งไป พยายามเอ่ยชื่อคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าถัง จี้เจอถังจี้เจอยิ้มบางดูถ้าเธอจะความจำเสื่อมจริงสินะเห็นเป็นคนอื่นไปได้แต่ก่อนเธอเรียกฉันว่าอาเจ๋อเท่านั้นนี่ จ้าวอันอันเอี้ยวหน้าเล็กน้อย อาเจ๋อถังจี้เจ้อหยิบแก้วไวน์ออกจากมือเธอวางไว้ข้างๆจูงมือเธอพาเดินออกไปข้างนอกอย่างเป็นธรรมชาติทั้งคู่เดินเล่นอยู่ในสวนโดยมารยาทจ้าวอันอันร่างสคริปต์เอาไว้อย่างเรียบร้อยขอแสดงความยินดีที่นายได้รับรางวัลใหญ่ครั้งแรกในชีวิตการเป็นผู้กำกับ งานปาร์ตี้วันนี้ข้างในมีแต่พวกลูกเศรษฐีส่วนข้างนอกเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวส่องประกายแต่ดวงตาของถังจี้เจ้อสว่างสุกใสเสียยิ่งกว่าทางช้างเผือกเขาจ้องมองเธอยกยิ้มที่มุมปากท่าทางอ่อนโยนเหลือเกินที่ฉันไปเป็นผู้กำกับเพราะว่าตอนเด็กเธอบอกว่าอยากเป็นนักแสดงจะได้รับรางวัลหรือไม่สำหรับฉันยังไงก็ได้เพราะว่าไม่ได้สนใจกับรางวัลเท่าไหร่ จ้าวอันอันกระพริบตาถังจี้เจ้อก้มตัวลงมาลูบที่มุมปากเธอเช็ดให้อย่างแผ่วเบาตรงนี้มีอะไรติดอยู่หน้าอยู่ใกล้กันมาก เธอสังเกตเห็นผิวบอบบางเนียนขาวของเขาชัดเจนไม่มีรูขุมขนเลยพับผ่ายิ่งตอนเขาขยับเข้ามาใกล้เธอก็สัมผัสถึงลมหายใจร้อนผ่าวปลายนิ้วของเขาเลื่อนจากมุมปากขึ้นมาเรื่อยๆหยุดอยู่ที่หางตาของเธออันอัน เหยียนอยู่ทำให้เธอร้องไห้อีกแล้วเหรอ จ้าวอันอันพยักหน้าหงึกงักแบบตรงไปตรงมาเขาไม่ใช่คนหน้าถังจี้เจ้อไม่ได้ขยับมือออกกลับลูบไล้ใบหน้าเธอแผ่วเบาอันอันฉันก็เตือนเธอตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าแต่งงานกับเหยียนอยู่แต่เธอก็ไม่ฟังจ้าวอันอันมุ้ยปากทำเสียงสูงตอนนี้รู้สึกเสียใจแล้วใช่ไหมล่ะ พอไหวอยู่เธอหยุดไปชั่วครู่เผชิญกับท่าทางถังจี้เจือที่ยังไม่หยุดเธอลังเลครึ่งวินาทีก็บอกสิ่งที่ไม่พอใจออกมาอาเจือนายถูจนรองพื้นฉัดนอหลุดออกหมดแล้วนะถังจี้เจือกระแอมกระไอดึงมือกลับเดินทอดหุยกันไปเรื่อยๆจ้าวอันอันก็สังเกตว่าถังจี้เจ๋อมีอะไรที่อยากจะพูดอีกเขาจ้องมองเธออยู่นานดูเหมือนอยากจะพูดแต่ก็ไม่พูดออกมาสักที่ทำให้รู้สึกอึดอัดจ้าวอันอันทนไม่ไหวถามขึ้นว่า อาเจ๋อมีอะไรจะบอกฉันหรือเปล่าถังจี้เจ้อชะงักหลังจากสูดหายใจเข้าลึก 2-3 ครั้งเขาก็กล่าวอย่างจริงจังว่าเรื่องครั้งก่อนหวังว่าเธอจะไม่ถือสานะจ้าวอันอันมีเครื่องหมายคำถามสีดำบนใบหน้าเรื่องอะไรเหรอถังจี้เจ้อมองอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดก็ยิ้มเหงาเหงาฉันเกือบลืมไปเธอสูญเสียความจำนี่นาคงจำอะไรไม่ได้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนกับเหยียนอยู่ทำราวกับว่าการสูญเสียความทรงจำเป็นวิธีที่เธอแสดงขึ้นมาเอง จ้าวอันอันกำลังคิดแก้ต่างให้กับตัวเองจู่ๆสมาร์ทโฟนก็สั่นขึ้นมีคนส่งวีแชทมาให้เป็นภาพโปรไฟล์ของผู้ชายโชว์ซิกแพคตัวเองอันอัน SOS ฉันอยู่ที่หน้าประตูมาหาหน่อยคุณหมอเจียงทุกวันนี้คุณหมอเจียงคนนี้เป็นคนที่ช่วยเธอทบทวนเรื่องราวทั้งหมดในชีวิต ถังจี้เจือเหลือบมองแวบหนึ่งก็เห็นภาพโปรไฟล์ในวีแชทเจียงฮั่วใช่ไหมเรื่องที่เธอสูญเสียความทรงจำเขาเป็นคนกระจายข่าวหน้า จ้าวอันอันปิดหน้าจอเขามีธุระอยากจะพบฉันต้องไปก่อนนะคะพอจ้าวอันอันเดินมาถึงที่ประตูรถสปอร์ตมาเซราตี้ก็แล่นเข้ามาพอดีเจียงฮั่วพุ่งลงจากรถทั้งที่ยังใส่เสื้อกันลมทับชุดกาวสีขาวเอาไว้ดูเหมือนออกมาจากโรงพยาบาลอย่างรีบด่วน ตามที่เจียงฮั่วเล่าให้ฟังในหมู่ลูกเศรษฐีทั้งหลายเขาว่าตัวเขานี่แหละประสบความสำเร็จในชีวิตมากที่สุดเพราะว่าเขาเป็นหมอที่รักษาแถมยังช่วยชีวิตคนไข้นับว่าสร้างผลบุญยิ่งใหญ่เลยทีเดียวภายใต้ไฟถนนใบหน้าลูกเสี้ยวของเขาซ่อนอยู่ในแสงและเงาจมูกโด่งเป็นสันดวงตาโตคิ้วดกดำดูก้ำกึ่งระหว่างชายหนุ่มกับเด็กชายบุคลิกร่าเริงสดใสท่าโบกมือยิ้มให้จ้าวอันอันราวกับดอก ทานตะวันพลีบานใต้แสงอาทิตย์อันอันทางนี้ไม่รอให้จ้าวอันอันเดินไปหา เจียงฮั่วก็พุ่งตัวเข้ามาหาเธอ เขากอดเธอไว้ในอ้อมกอดพร้อมกับน้ำเสียงตื่นเต้นและดีใจ อันอัน ฉันจะได้เป็นพ่อคนแล้วเจ้าอันอันงงหือเจียงฮั่วเอาใบตรวจเลือดออกมาเธอท้องแล้วนะที่รัก ท้องลูกฉัน บทที่ 4อะไรนะเจียงฮั่วปัดเส้นผมที่หน้าผากจ้าวอันอันออกไปด้วยความรักน่าจะท้องประมาณเดือนกว่าผลอัลตราซาวด์ยังดูไม่ออกแต่สามารถตรวจได้จากผลเลือดเมื่อหลายวันก่อนตอนที่เธอไปตรวจสุขภาพ ฉันไม่ได้สนใจ ตอนนี้ผลเลือดออกมา สรุปได้ว่าเธอไม่เพียงแต่จะสูญเสียความทรงจำยังตั้งครรภ์อีกด้วย เจ้าอันอันหน้าเหวอเจียงฮั่วกอดจ้าวอันอันไว้ในอ้อมแขนตบแผ่นหลังเธออย่างนุ่มนวลวางใจได้ฉันจะดูแลเธอเป็นอย่างดีจ้าวอันอันรู้สึกไม่ดีไปทั้งเนื้อทั้งตัวอ่อเจียงฮั่วหืมพ่อเด็กคือนายเหรอเจียงฮั่วตอบอย่างหนักแน่นก็ใช่น่าสิ เธอเคยบอกไว้ว่าถ้ามีลูกจะให้ลูกเรียกฉันว่าพ่อไง ฉันกำลังถามว่าพ่อแท้ๆที่เป็นคนทำน่าใช่นายหรือเปล่าเจียงฮั่วกระพริบตามองไปทางอื่นบ้าจะเป็นฉันได้ยังไงอันอันฉันชอบผู้ชายนะจ้าวอันอันพยายามทำให้ตัวเองสงบ1 นาทีผ่านไปดวงตาเจียงฮั่วเบิกโตเธอจำไม่ได้ว่าพ่อเด็กเป็นใครเหรอจ้าวอันอันพยักหน้าอย่างยากลำบากหลังจากหายใจเข้าลึกเจียงฮั่วก็ตบที่ไหล่จ้าวอันอันไม่เป็นไรนะฉันจะช่วยเธอให้จำได้เอง จ้าวอันอันพึมพำน่าจะเป็นเหยียนยู่มั้งเพราะว่าเขาเป็นสามีฉันเจียงฮั่วมองจ้าวอันอันด้วยความเห็นใจแต่เธอไม่ได้พบกับเหยียนอยู่เดือนกว่าๆแล้วนะเด็กคนนี้จะเป็นของเขาได้ยังไงกันมุมปากจ้าวอันอันกระตุกดวงตาของเจียงฮั่ววาบแสงขึ้นดูเหมือนจะคิดอะไรออกใช่แล้วฉันจำได้ละ เดือนที่แล้วตอนที่เธอหนีออกจากบ้านเธอนัดกินอาหารกับคนกลุ่มหนึ่งวันรุ่งขึ้นเธอยังมาบ่นกับฉันว่า ตอนตื่นขึ้นมาทำไมไปนอนอยู่ในโรงแรมเจ้าอันอันถามตัวสั่น ในนั้นมีใครบ้างก็คนไม่มากนะรวมฉันก็มีผู้ชาย4 คนเอง เขากวาดสายตามองไปยังหน้าท้องของจ้าวอันอันแวบหนึ่งบอกความจริงออกมาแบบไร้ปราณีอันอันหากรวมเหยียนอยู่เข้าไปด้วย ลูกของเธอคนนี้อาจมีพ่อถึง5 คนเชียวนะ พอจ้าวอันอันได้ยินเท่านั้นบ่อน้ำตาก็แตกทันทีเธอจับมือเจียงฮั่วเขย่าตัวสั่นสถานฉันซ่าขนาดนั้นเลยสวิงกิ้ง 5P พระเจ้าฉันเป็นสเตนเลสไม่รู้จักบุบสลายหรือไงเนี่ยเจียงฮั่วกอดจ้าวอันอันเอาไว้แน่นลูบท้ายทอยเธออย่างนุ่มนวลเหมือนความรักความห่วงใยที่มารดามอบให้บุตรใหญ่โง่เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ถึงแม้เมื่อก่อนเธอจะดูแรดไปทั่วมั่วไปหมดแต่ความจริงเธอเป็นร่างจำแลงของภิกษุณีทรงศีลกลับชาติมาเกิด ทั่วทั้งเมืองมู่จะหาใครที่จะหัวโบราณเท่าเธอไม่มีอีกแล้วเจ้าอันอันน้ำตาไหลพรากเงยหน้าขึ้นถามว่าจริงเหรอเจียงฮั่วพยักหน้าจริงสิงเธอนี่แหละเป็นผู้หญิงที่แค่ถูกมนุษย์เพศผู้แต่ต้องก็ถึงกับตะโกนว่าท้องทำไมฉันรู้สึกว่านายกำลังหัวเราะเยาะอยู่เลยเนี่ยเจียงฮั่วส่ายหน้าเปล่านะฉันกำลังชมเธอต่างหากนี่ถ้าไม่ใช่เหยียนอยู่แล้วก็ตามสมมติฐานเธอคงรักษาความบริสุทธิ์เอาไว้จนวันตายจริงๆตอนแรกฉันก็จะเตรียมขอการอนุมัติจากยูเนสโกที่จะยกให้เธอขึ้นเป็นมรดกโลกอยู่แล้วด้วย จ้าวอันอันกลอกตาผลักอ้อมกอดเขาออกแล้วล้วงแป้งพัฟออกมาตบเจียงฮั่วทำเสียงจี้จะคีบตลับแป้งออกจากมือหญิงสาวของนี้ไม่ควรใช้ช่วงนี้เขาหยิบถุงใบหนึ่งออกมาจากกระเป๋าในนั้นเต็มไปด้วยชุดผลิตภัณฑ์ดูแลผิวและเครื่องสำอางดูก็รู้ว่าเพิ่งซื้อมา ใช้พวกนี้ฉันชื่อมายกชุดเลยนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับหญิงตั้งครรภ์จ้าวอันอันร้องว้าวเกือบทิ้งตัวล้มทั้งยืนตอนนี้ฉันเชื่อแล้วนายเป็นเพื่อนสาวที่ดีที่สุดของฉันจริงๆเจียงฮั่วทำเสียงขึ้นจมูกผิดแล้วฉันเป็นผู้ชายที่ดีกับเธอที่สุดในโลกจ้าวอันอันเรียกเบาๆพ่อจำเจียงฮั่วเตรียมตัวจะออกรถอย่าดื้อนะลูกจ้าวอันอันรู้สึกซาบซึ้งกำลังเช็ดน้ำตาจู่ๆก็คิดอะไรขึ้นมาได้ถามขึ้นว่าเออจริงสิ ฉันชอบเหยียนอยู่มากเลยเหรอเจียงฮั่วที่เหยียบคันเร่งลงไปก็ถึงกับเบรกกระทันหันแววตาเหลือเชื่อฉายออกมาสวรรค์จ้าวอันอัน ฉันไม่คาดว่าจะมีวันที่ได้ยินคำถามนี้ออกมาจากปากเธอ จ้าวอันอันมีสีหน้าไร้เดียงสาทำไมเหรอถ้าใช้คำพูดเธอเมื่อก่อนเหยียนอยู่คือแท่งเหล็กอมตะของเธอไม่ได้กินวันเดียวก็จะถึงกับครั้นเนื้ออครั่นตัวแต่นายบอกว่าฉันเป็นพวกหัวโบราณรักนวลสงวนตัวไม่ใช่เหรอเธอแน่นวลเนียอยู่กับเหยียนยุคนเดียวเขาขยับเข้ามาใกล้ๆราวกับมีลับลมคมในลดเสียงลงอย่างตั้งใจอันอัน ยังจำได้ไหมว่าตอนนั้นทำยังไงถึงจับเหยียนอยู่อยู่หมัด จ้าวอันอันส่ายหน้าหวือจำไม่ได้แล้ว แต่คลับคล้ายคลับคลาว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเจียงฮั่วถอนหายใจลูบหัวจ้าวอันอันที่รักเรื่องอดีตผ่านไปแล้วนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเธอควรคิดถึงเรื่องอนาคตเท่านั้นเขาชี้ไปที่หน้าท้องของจ้าวอันอันจ้าวอันอันทำหน้าเหมือนแม่พระจับท้องตัวเองเอาไว้ถามเจียงฮั่วฮั่วฮั่ว ตอนนี้ฉันควรทำยังไง โปรดเรียกฉันว่าคุณหมอเจียง ฮั่วฮั่วฉันปล่อยให้ลูกไม่มีพ่อไม่ได้แล้วเธอวางแผนจะทำอะไรก็ต้องทำให้รู้ชัดเจนว่าใครคือพ่อของลูกฉันกันแน่เจียงฮั่วอึกอักวันนั้นทุกคนดื่มกันจนเมาเละ ถ้าเธอไปถามก็คงไม่ได้เรื่องอะไร ยังมีอีกเรื่องเหยียนยู่เป็นคนรักหน้าตามากถ้าเขารู้ว่าเธอสวมเขาให้ลาก็ พวกเราคงต้องไปเจอกันชาติหน้าแล้วละ จ้าวอันอันแหงนหน้าขึ้นกรีดร้องใส่ท้องฟ้าทำไมชีวิตฉันขมขื่นแบบนี้เจียงฮั่วปลอบอันอันอย่าเพิ่งกังวลไป ในเมื่อสิ่งต่างๆพัฒนาจนมาถึงขั้นนี้แล้วเอาอย่างนี้แล้วกันเธออยู่เฉยๆสัก4 เดือนก็จะสามารถเจาะน้ำคร่ำมาตรวจ DNA ได้ค่อยๆแอบตรวจว่าใครเป็นพ่อเด็กระหว่าง4 เดือนนี้ก็พยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเหล่าว่าที่คุณพ่อให้ดีๆหน่อยแล้วกัน จ้าวอันอันขยับเข้าไปจุ๊บใบหน้าหล่อเหลาของเจียงฮั่วที่หนึ่งฉันก็คิดแบบนั้นแหละถึงแม้เจียงฮั่วจะรังเกียจน้ำลายอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้เธออย่างมีพิรุธจ้าวอันอันเห็นแบบนี้ก็เลยจุ๊บส่งไปอีกทีฮั่วฮั่วจำได้ไหมว่าวันนั้นมีผู้ชายคนไหนบ้าง ก็มีฉันถังจี้เจอก่อนที่เจียงฮั่วจะพูดจบจ้าวอันอันก็ขัดจังหวะถามว่านายไม่มีทางทำอะไรฉันหรอก เพราะนายเป็นเกย์ใช่ไหมเจียงฮั่วละสายตามองออกไปนอกหน้าต่างใช่ฉันเป็นเกย์จ้าวอันอันทำสัญลักษณ์มือว่าโอเคถ้างั้นก็ลบนายออกไปคนหนึ่งได้ลบเหยียนอยู่ด้วย ทีนี้ก็เหลืออีก3 คน สำหรับถังจี้เจ๋อ เธอเบิกตากว้างคิดถึงตอนที่เดินเล่นกับถังจี้เจออยู่ในสวนเมื่อครู่เขาพูดบางอย่างกับเธอ โอ้ก็อดหรือเรื่องที่เขาบอกว่าอย่าถือโทษโกรธกัน ก็คือเรื่องวันในสแตน เจียงหัวจับมือจ้าวอันอันเอาไว้ อันอันใจเย็นๆหน่อยเราจะค่อยๆคิดไปที่ละเปลาะ ขณะที่จ้าวอันอันกำลังจะถามว่าอีกสองคนที่เหลือเป็นใครเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นนี่เป็นเสียงประจำตัวของเหยียนอยู่ จ้าวอันอันรับสาย แสงแวบผ่านเข้าสมองของจ้าวอันอัน น้ำเสียงที่คุ้นเคยเกิดจากการที่เธอร้องขอให้เหยียนอยู่บันทึกให้ซึ่งเธอก็ตามตื้ออย่างเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียว จ้าวอันอันกดรับเสียงทุ้มต่ำและเซ็กซี่ของเหยียนอยู่ดังออกมา อยู่ที่ไหน จ้าวอันอันมองไปยังเจียงฮั่วแวบหนึ่ง ในรถของเจียงฮั่วปลายสายหยุดไปชั่วครู่แล้วถามขึ้น กำลังทำอะไรกันอยู่ เขากำลังหิวผู้ชายฉันกำลังเกลี้ยกล่อมเขาอยู่ คนที่อยู่ปลายสายหัวเราะ คนที่อยู่ปลายสายหัวเราะเสียงเย็น เธอความจำเสื่อมนี่นาแต่กลับจำเพื่อนรักคนนี้ได้ดี เนื่องจากคำเตือนของเจียงฮั่วเมื่อครู่จ้าวอันอันจึงเอ่ยเสียงหวาน ฉันจำคุณได้ดีกว่าสามีสุดที่รัก เจียงฮัวหัวเราะร่าพลางโน้มตัวเข้ามา ประธานเหยียน ช่วงนี้อยากเข้ามาตรวจต่อมลูกหมากไหมครับ คุณไม่ได้มาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนานแล้วนัดกันตรวจสุขภาพสักวันไหม รีเควัสผมเดียวผมจะตรวจให้ทุกซอกทุกมุมเลย เหยียนอยู่วางสายทันที5 วินาทีต่อมา สมาร์ทโฟนของจ้าวอันอันสั่น ครั้งนี้เป็นวีแชทของเหยียนอยู่หลังจากห่างหายไป1 เดือนครึ่งข้อความสั้นๆก็ปรากฏขึ้น กลับบ้าน ก่อนหน้าตอนที่เธอคุยวีแชทกับเหยียนยู่ก็มีแต่เธอเป็นคนส่งไปหาเขาข้างเดียว ปกติเธอจะระดมส่งรูปหัวใจไปให้เขาทุกวัน อาจจะเป็นเพราะคำตอบของเธอเย็นชาเกินไปเหยียนอยู่เลยส่งข้อความมาอีก ห้ามให้เจียงฮั่วมาส่ง คฤหาสน์ตระกูลเหยียนสร้างกลางภูเขาเถาขึ้นมีเพียงทางเดียว ซึ่งทั้งหมดอยู่ภายใต้กล้องวงจรปิดของตระกูลเหยียนจ้าวอันอันมาถึงก็ต้องเดินขึ้นเขาไปเพียงลำพังจ้าวอันอันซบไหล่เจียงฮั่วพูดอำลาอย่างฟูมฟายฮั่วฮั่วฉันต้องกลับบ้านแล้ว อีก2 วันเราค่อยมาคุยเรื่องแผนการรบกันใหม่นะ เจียงฮั่วลูบหัวเธอ ไปดีเถอะทำตัวเนียนๆอย่าให้เหยียนอยู่จับได้ล่ะ จ้าวอันอันสะอื้น ฮือ ฉันกลัวมากเลย ไม่ต้องกลัว เธอมีฉันเป็นผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งมองมานี่แล้วบอกสิว่าสโลแกนปลุกใจของเราคืออะไร จ้าวอันอันกระพริบตาพยายามทบทวนความจำ ดูเหมือนจะเป็นภาษาไทย คำว่าฟาดมาฟาดกลับไม่เอาเปรียบเดี๋ยวจะหาว่าแม่ไม่เตือน เจียงฮั่วเก็บข้าวของส่งให้เธอเรียบร้อย จากนั้นก็เดินลงไปเปิดประตูรถให้ราวกับสุภาพบุรุษ วันหลังว่างๆเราไปเที่ยวเมืองไทยกัน อีกนะจุ๊บจุ๊บไม่ต้องกังวลเข้าบ้านไปเถอะ เจียงฮั่วขับรถมาเซราตี้ออกไปแล้ว จ้าวอันอันก็ยืนเควังคว้างอยู่ที่ถนน10 กว่าวินาทีกำลังจะหารถไปส่งที่บ้านทันใดนั้นเธอก็คิดถึงเรื่องที่สำคัญขึ้นมาได้ เออบ้านฉันอยู่ไหนวะ